ค่ะ สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูการนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพาขึ้นหัวข้อที่ 3 นะคะ ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนะคะ อันดับแรกเราต้องมารู้ว่าลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะภูมิประเทศคือลักษณะของพื้นที่นะคะที่มีความสูงและก็ความต่ำเนี่ยแตกต่างกันนะคะ เช่นภูเขาที่ดอนที่ราบ ที่ลุ่มแล้วก็ชายฝั่งทะเลนะคะ อันนี้ ต่อไปลักษณะภูมิอากาศนะคะ คือลักษณะอากาศประจำถิ่นบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นเป็นประจำมาเป็นเวลานานนะคะ เช่นฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาวนะคะ ต่อไปเรามาดูภูมิประเทศนะคะ ที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตนะคะ บางชุมชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ราบ บางชุมชนอยู่ในพื้นที่ลุ่ม หรือว่าบางพื้นที่เนี่ยก็อยู่ในบริเวณภูเขานะคะ บางที่ก็เป็นปากแม่น้ำ เป็นบริเวณชายฝั่งนะคะ ซึ่งลักษณะภูมิประเทศดังกล่าวเนี่ยก็จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็การประกอบอาชีพก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ อันแรกเรามาดูเลยภูเขานะคะ ภูเขาเนี่ยเป็นบริเวณที่มีความสูงและความลาดชันมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเขตอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ สัตว์ป่าแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะ นอกจากนี้เรามาดูนะคะ นอกจากนี้ความชันเนี่ยเป็นพื้นที่ยังส่งผลให้ ของพื้นที่เนี่ย ยังส่งผลต่อการดำรงชีวิตนะคะ วิถีชีวิตแล้วก็การประกอบอาชีพนะคะ เช่นการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ อันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตของผู้คนนะคะ ที่อยู่บนภูเขาก็จะมีการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ ต่อไปนะคะ ที่ดอนเป็นบริเวณที่มีความสูงและก็ความลาดชันไม่มากนะคะ ช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำไม่ท่วมขังนานนะคะ เพราะว่าแต่ในฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีดินที่แห้งนะคะ ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชอายุสั้นนะคะ ไม่ต้องการน้ำในบริเวณในการเจริญเติบโตนะคะ เช่นมันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพด นอกจากนี้บริเวณที่ดอนเนี่ยยังเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์นะคะ เช่น โค แพะ และก็ม้านะคะ รวมไปถึงการตั้งบ้านเรือน หมู่บ้าน แล้วก็ชุมชนนะคะ ต่อไปที่ราบเป็นพื้นที่ที่มีความต่างระดับ ต่ำนะคะ มีพื้นที่ราบหรือว่าเป็นลูกคลื่นนะคะ เล็กน้อย พื้นที่ราบเนี่ยน้ำท่วม เวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำก็จะอาจจะท่วมได้นะคะ มักเป็นพื้นที่ทำนาทำการเกษตร แล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่นนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ที่ลุ่มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าที่ราบนะคะ มักอยู่ถัดกันไป จากที่ราบลงสู่พื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะ ที่ บริเวณนี้นี่ก็จะมีน้ำขังนะคะ เป็นบางเวลาหรือว่าตลอดเวลาส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะใช้ทำเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาแล้วก็นาเกลือนะคะ ต่อไปบริเวณปากแม่น้ำนะคะ เป็นบริเวณแม่น้ำไหลสู่ลงทะเลนะคะทำให้น้ำจืดเนี่ยจากแม่น้ำผสมกับน้ำเค็มเกิดเป็นน้ำกร่อยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหาร จึงมีพืชน้ำชนิดต่างๆ แล้วก็สัตว์น้ำอยู่ในบริเวณนี้ชุกชุมนะคะ เหมาะแก่การประกอบอาชีพ ประมงน้ำกร่อยนะคะ การเพาะปลา สัตว์น้ำนะคะ หรือว่าเป็นท่าเรือของชาวประมงนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ชายฝั่งทะเลเนี่ยเป็นบริเวณแนวชายฝั่งทะเลขึ้นไปบนบกนะคะ ที่มีความสวยงาม บางแห่งเหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ บางแห่งก็เหมาะแก่การประกอบอาชีพชาวประมงนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมีงานให้ทำอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่ 2 ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศกับการดำเนินชีวิตนะคะ คุณครู ให้สังเกตภาพและตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 1 ภูมิประเทศที่ปรากฏในภาพคืออะไรคะ เป็นภูเขาใช่ไหมคะ เพราะว่าเขามีการทำนาแบบขั้นบันไดนะคะ 2 ภูมิประเทศดังกล่าวส่งผลให้คนในชุมชนอย่างไร ก็คือเขา ให้ผู้คนเนี่ยนิยมปลูกพืชแบบอะไรคะ แบบขั้นบันไดนะคะ คุณครูมีอยู่ 2 ข้อให้นักเรียนได้ทำนะคะ ลูกๆอย่าลืมทำงานตามที่คุณครูมอบหมายให้ แล้วส่งกลับมานะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ